สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับผม วันนี้ปู่โรจน์จะมาทำเมนูล้ำๆครับทำง่ายๆครับทำบ่ยากครับ วันนี้ปู่โรจน์จะมาต้มจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมูครับผม นี่ครับผม มาครับ นี่ครับผมวัตถุดิบของปู่โรจน์ก็จะมีกระดูกหมูครับ ผักกาดดองครับผม เครื่องปรุงก็มีบ่เยอะครับผมปู่โรจน์จะมีคะนอคะนอก้อนครับคะนอหมูครับผมสองก้อนครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวครับผมแค่นั้นเองครับ ทำง่ายๆกันครับ มาครับผมท่านผู้ชมครับ มาลงมือทำต้มจืดกระดูก หมูพร้อมปู่โรจน์ครับผมนี่ครับ พอน้ำร้อนแล้วปู่โรจน์ก็จะใส่ กระดูกหมูลงไปเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมใส่กระดูกหมูลงไปก่อนครับ นี่ครับผมตักลงไปเลยครับปู่โรจน์ใส่กระดูกหมูประมาณ ครึ่งกิโลครับผมแล้วก็ตามด้วยพริกไทยครับผมพริกไทยเม็ดครับใส่เข้าไปเลยครับจะได้หอมๆครับผม ทำของปู่โรจน์นี่ก็ง่ายๆครับ นี่ครับผมปู่โรจน์ก็จะใส่คนอก้อนลงไปสองก้อนครับ ครับเพื่อความนัวครับผม คนสักน้อยหนึ่งครับ ครับผมอันดับต่อไปครับผมพอน้ำเดือดสักพักหนึ่งปู่โรจน์ก็จะใส่ผักกาดดองลงไปเลยครับ นี่ครับผมผักกาดดองก็ประมาณถุงหนึ่งครับ ใส่ลงไปแล้วก็ต้มทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับผมจนกว่ากระดูกหมูจะเปื่อยครับ นี่ครับผมแล้วปู่โรจน์ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพีครับลงไปครับ ความกลมกล่อมครับผม เดี๋ยวต้มไปอีกสัก สักพักหนึ่งครับ นี่ครับกำลังเดือดเลยครับผมหอมเลยครับกลิ่นโชยออกมาแล้วครับ ท่านผู้ชมลองไปทำกินกันดูได้ครับทำบ่ยากครับผมเมนูนี้ทำง่ายๆครับ ต้มจืดผักกาดดองครับซดน้ำร้อนๆครับโอ้เหมาะขนาดครับผมนี่ครับกระดูกเริ่มเปื่อยแล้วครับ ผักกาดดองก็เริ่มสุกได้ที่แล้วครับผม นี่ครับโอ้น่ากินขนาดครับซดน้ำร้อนๆนี่โอ้เข้ากันขนาด นี่ครับ โอ้นี่ครับผักกาดดองก็เริ่มสุกแล้วครับกระดูกหมูก็เริ่มเปื่อยแล้วครับผม มาครับเดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยใส่จานกันเลยครับ รสชาติกำลังดีครับผม นี่ครับผม เราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนครับผมที่ติดตามรับชมโปรดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้โปรดด้วยนะครับเด้อคลิปนี้โปรดขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ